สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนที่หายากแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับผมปาล์มเชื่อว่าคุณลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่มีโกสนชื่อนี้ โกสนสายพันธุ์นี้ก็ได้นะครับผม ปาล์มขอบอกเลยว่าสวยทุกต้นนะผมน่าเก็บสะสมทุกต้นนะผมแล้วก็วันนี้ปาล์มก็ได้ลูกไม้มาด้วย แล้วก็ไม้เด็ดๆมาด้วยนะผมแต่ว่าปาล์มจะเอาไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับผมอย่างต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอุดมทรัพย์นะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมใบใหญ่มากนะครับ อุดมทรัพย์นะผมปาล์มจะเอาไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็ต้นนี้ครับผมคือลูกไม้สวยๆนะครับ สีสวยๆเลยนะครับผมลูกไม้นะครับผมเดี๋ยวปาล์มก็จะเอาไปช่วงท้ายคลิปเหมือนกันนะครับผม วันนี้ปาล์มได้ตับจังหวัดมาหนึ่งจังหวัดนะครับผมคือจังหวัด สุโขทัยนะครับผมคุณลูกค้าที่ตามหาจังหวัดสุโขทัยอยู่นะครับผมเข้ามารับชมในคลิปได้เลยนะผมจังหวัดสุโขทัยจะอยู่ช่วงกลางๆคลิปนะครับผม วันนี้ก็จะมีราคาตั้งแต่ 220 บาทจนถึง 250 บาทนะครับผมขอบอกเลยว่าสวยทุกต้น แนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพญาลิงแดงนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผม พญาลิงแดงนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับผมจัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่มากสวยมากแล้วก็หายากมากนะครับผมพญาลิงแดงนะครับผม 250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมพญาลิงแดงนะครับ
มีกระถางเดียวนะจ๊ะ
ครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับ
ผู้โชคดีมีหนึ่งท่านค่ะ
<coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าผัวนะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมสวยมากใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลย เจ้าผัวนะครับผมราคาอยู่ที่ 220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเจ้าผัวต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเจ้าผัวต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมเจ้าผัวต้นที่2นะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเจ้าผัว ต้นที่2นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเจ้าผัวมีจำนวนจำกัดนะครับผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมเป็นไม้ที่หายากมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เจ้าผัวต้นที่3นะครับผมต้นนี้จะเป็นลักษณะฟอร์มสูงนะครับผมต้นสูงนะครับสวยมากนะครับผมนี่ครับเจ้าผัวต้นที่3นะครับผม220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมสวยมากนะครับผมหายากมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าชนละทานนะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีได้สวยมากนะครับผมปาล์มก็เพิ่งเคยได้มาเป็นครั้งที่2สำหรับชนละทาน ที่ปาล์มได้มาแรกๆปาล์มขายไปในราคา550 บาทนะครับผมต้นนี้ปาล์มให้ในราคา250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมชนละทานนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีเก็บสะสมนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับ นี่ครับชนละทานนะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีห้างทองนะครับผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมเศรษฐีห้างทองต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเศรษฐีห้างทองต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเศรษฐีห้างทองนะครับต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมเศรษฐีห้างทองต้นที่2นะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม เศรษฐีห้างทองต้นที่2นะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับเศรษฐีห้างทองต้นที่2นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมเศรษฐีห้างทองต้นที่3นะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับผมสวยมากนะครับ เศรษฐีห้างทองต้นที่3นะครับผมใหญ่มากสวยมากนะครับผม220 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผมคลิปนี้คือไม้สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากระบี่ปราบเมืองมารนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมกระบี่ปราบเมืองมารต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวยมากใบยาวๆแบบนี้เลยหายากมากนะครับผมกระบี่ปราบเมืองมารนะครับต้นที่1 220 บาทนะครับ
ต้นนี้ขอราคาหน่อยนะคะ ต้นใหญ่
ต่อไปครับผมต้นนี้กระบี่ปราบเมืองมารต้นที่2นะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะผมเพราะว่าต้นใหญ่กว่าต้นที่ 1 เยอะเลยนะครับผม สวยมากนะครับ กระบี่ปราบเมืองมารต้นที่2นะครับ250 บาท จัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหายากมากนะครับผมกระบี่ปราบเมืองมารต้นที่2 250 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า บุษราคำนะครับผมบุษราคำต้นที่1นะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่250 บาทนะครับผมบุษราคำต้นที่1นะครับ250 บาทนะครับผมสวยมากกัดสีกัดลายได้สว่างได้โดดเด่นมากนะครับผมหายากนะผมนานๆจะมีมา1ครั้งนะผมต้นนี้คือต้นใหญ่เลยนะครับบุษราคำต้นที่1นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ
จากปกติ 350 นะจ๊ะ วันนี้เราให้แค่ 250 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมหรือคุณลูกค้าจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้นะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผม บุษราคำต้นที่2นะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีกัดลายสวยกัดสีได้สว่างมากนะผมเมื่อวานแอดมินขายไปในราคา350 บาทนะผมไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับผม นะครับต้นนี้คือไซส์ย่อมลงมาก็เลยให้ในราคา250 บาทนะครับผม บุษราคำต้นที่2นะครับ250 บาทนะครับผมใบใหญ่มากกัดสีได้สว่างมากนะครับ บุษราคำต้นที่2นะครับผม250 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคลองลัดโพนะครับผมนี่ครับใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยความยาวของใบประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะผมสวยมากนะผมใบยาวมากนะครับราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคลองลัดโพนะครับผมมีเพียง1กระถางนะครับคลองลัดโพนะครับผม1กระถางเท่านั้นนะครับผม220 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัตติการนะครับผมรัตติการต้นนี้ใบยาวสวยๆเลยลายจุดสวยงามมากนะครับผมรัตติการต้นที่1นะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรัตติการต้นที่1นะครับ220 บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผม 081 2515669 นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัตติการนะครับผมรัตติการต้นที่2นะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมรัตติการต้นที่2นะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่สวยมากนะครับผมแล้วก็มีเพียง2กระถางเท่านั้นนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับรัตติการต้นที่2นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าเวหานะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับผมเจ้าเวหานะครับผมต้นที่1นะครับเจ้าเวหาปาล์มได้มา2ต้นนะครับผมต้นนี้เจ้าเวหาต้นที่1นะผมราคาอยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเจ้าเวหาต้นที่1นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
รับประกันความหายากค่ะ หายากมากค่ะเจ้าเวหา
หายากมากแล้วก็มีจำนวนน้อยมากนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้เจ้าเวหาต้นที่2นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับนี่ครับผมดูสีนะครับผมกัดสีได้สวยมากกัดสีได้เด่นมากนะครับ เจ้าเวหาต้นที่2นะครับ250 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเจ้าเวหาต้นที่2นะครับ250 บาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าพระราม10นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะผมเป็นไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านกำลังตามหาอยู่วันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมแต่ว่าได้มาเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมทั้งสวนมีเพียง1กระถางมีเพียงกระถางนี้เท่านั้นนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับมีชื่อว่าพระราม10นะครับผมต้นนี้ให้ในราคา250 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระราม10นะครับหายากมากๆนะครับ
ว่าเจ้าเวหาหายากแล้วพระราม10หายากกว่าอีกค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามังกรหลวงนะครับผมต้นนี้สวยมากต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมังกรหลวงนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยรับประกันความหายากนะครับราคามังกรหลวงอยู่ที่220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมังกรหลวงนะครับผม220 บาทจัดส่งฟรีมีเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับ
แม่นแล้ว
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสี่พระยานะครับผมสี่พระยาต้นที่1นะครับผมต้นนี้กัดสีได้สวยมากนะครับผมสี่พระยาต้นที่1นะครับ220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นที่1ได้สีนะครับผมสีสวยมากนะครับ สี่พระยาต้นที่1นะครับ220 บาทนะครับ ต้นนี้คือสี่พระยาต้นที่2นะครับผมความแตกต่างกันจะอยู่ที่ขนาดกับสีนะครับต้นที่1สีจะสวยกว่าแต่ว่าต้นจะเล็กกว่านะครับต้นที่2ต้นใหญ่กว่าแต่ว่าสีจะ drop ลงมานิดนึงนะผมสียังไม่กัดเท่ากับต้นที่1ก็เลยให้ในราคาเท่ากันนะผมราคาอยู่ที่220 บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมต้นที่2สวยนะครับผมนี่ครับได้ความใหญ่นะครับ220 บาทเช่นเดียวกันนะครับ
สวยทั้งคู่ค่ะ แต่สวยแตกต่างกัน
ใช่ครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านารายทรงสุบรรณนะผมนารายทรงสุบรรณปาล์มได้มา5กระถางด้วยกันนะครับผมนี่ครับแต่ละต้นคือสวยมากนะครับผมใบบิดเกลียวสวยๆเลยนะครับนารายทรงสุบรรณต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม
จากปกติราคาเท่าไหร่คะ
จากปกติราคา350 บาทนะครับผมแต่ว่าที่ไซส์ราคา350ต้นจะใหญ่กว่านี้นะผมแต่รอบนี้ปาล์มได้ต้นที่ย่อมลงมานะครับผมปาล์มเลยให้ในราคา220 บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนารายทรงสุบรรณต้นที่1นะครับ220 บาทนะครับ
ห้าต้นสุดท้ายใช่ไหม
5ต้นสุดท้ายแล้วนะผมจะไม่ได้มาอีกแล้วสำหรับนารายทร่งสุบรรณนะผม
ใช ต้องรออีกพักใหญ่ๆเลยค่ะ
ต้องรออีกหลายเดือนเลยนะครับ ต่อไปครับผมนารายทรงสุบรรณต้นที่2นะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับนารายทรงสุบรรณต้นที่2นะครับ220 บาทนะครับ ต่อไปครับผมนารายทรงสุบรรณต้นที่3นะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมนารายทรงสุบรรณต้นที่3นะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านารายทรงสุบรรณนะครับผมต้นที่4นะครับผมต้นนี้กัดสีได้สวยมากกัดสีได้งดงามมากพร้อมตั้งโชว์พร้อมเฉิดฉายเลยนะครับผม นารายทรงสุบรรณต้นที่4นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต่อไปครับผมโอ้โหสีสวยมากนะครับผมต้นนี้นารายณ์ทรงสุบรรณต้นที่5นะครับผมกัดสีได้สวยมากนะครับราคาก็อยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม <coughs> นารายณ์ทรงสุบรรณต้นที่5นะครับผม5ต้นสุดท้ายแล้วนะผมถ้าจะได้มาอีกก็หลายเดือนเลยนะครับ รีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระรามนะครับผมพระรามหายากมากนะครับผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับพระรามนะครับผมต้นนี้พระรามต้นที่1นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยต้นใหญ่มากใหญ่ๆแบบนี้ปกติราคาจะอยู่ที่300ถึง350 บาทเลยวันนี้ปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นนะครับผม220 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผมพระรามต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมพระรามต้นที่2นะครับผมต้นนี้ปาล์มก็ให้ในราคา220 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมต้นจะย่อมกว่ากันนิดเดียวแต่ว่าต้นที่2จะกัดสีเข้มกว่าต้นที่1นะครับความสวยแตกต่างกันจุดเด่นแตกต่างกันนะครับผม พระรามต้นที่2นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลิทาคนทันนะครับผมลิทาคนทันนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลิทาคนทันนะครับผม220 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีเพียง1กระถางนะครับลิทาคนทันนะครับ